ห้าราศีดวงเดือนเมษายน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีดวงเดือนเมษายน จากนี้ต้องระวังทุกเรื่อง ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ราศีมีน เรื่องที่ต้องระวัง ระวังการเดินทางไกล ไม่ควรประมาท รวมถึงช่วงนี้ควรระวังในเรื่องสุขภาพ และความสับสนในตัวเองบางอย่างที่อาจจะยังหาคำตอบไม่ได้ คนที่เข้ามาหามากมายในช่วงนี้ ศึกษาให้ดีว่ามาเพื่อเอาประโยชน์จากเราหรือไม่ แต่เรื่องดีก็มีอยู่หลังจากกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไป จะเริ่มเห็นว่าใครที่เข้ามา คนไหนมาดี คนไหนมาเพื่อเอาผลประโยชน์อย่างแท้จริง เราสามารถจะตัดคนที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต และโฟกัสคนที่ดีและจริงใจเพื่ออนาคตที่ดี แก้เคล็ดด้วยการทำบุญโรงศพแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร หรือการบริจาคเลือด ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันเรื่องที่ต้องระวัง คือเรื่องของความรัก บางคู่ละเอียดอ่อนมากจนถึงขั้นแตกหักได้ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี คนโสดช่วงนี้คนเข้าหาเยอะ แต่อาจจะไม่จริงจังสักคน ค่อยๆดูกันไป สำหรับคนที่วางแผนจะลงทุน มีหุ้นส่วนมากยิ่งมีปัญหามาก ดูให้ดี เคลียร์เอกสารต่างๆให้ชัดเจน เพื่อป้องกันปัญหา เรื่องที่ดีต้องผ่านช่วงกลางเดือนเมษายนไป คนที่เข้ามาสัมพันธ์หากไม่ใช่ตัวจริง จะทยอยออกไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ส่วนคนจริงก็จะยังอยู่ แต่อาจจะไม่ตรงสเปคคุณ คราวนี้ก็ต้องลองตัดสินใจดูอีกที แก้เคล็ดด้วยการปล่อยชีวิตโคกระบือ หรือการทำบุญโรงศพ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ เรื่องที่ต้องระวังคือ เรื่องสุขภาพและการเดินทางในช่วงนี้ ไม่ควรประมาท ช่วงนี้อาจจะรู้สึกร่างกายไม่ฟิต อ่อนเพลียบ่อย การขับรถแบบง่วงๆ ก็คงไม่เป็นอะไรที่ดี ทำอะไรในช่วงนี้ บางทีสติไปคิดอีกอย่าง ทำให้อาจมีการพลาดพลั้งได้ ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ที่คุณอาจจะมองข้ามได้เช่นกัน เรื่องที่ดีคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาหรือมูเอาไว้ จะช่วยเหลือให้คุณสำเร็จในเรื่องที่หวังเอาไว้ แก้เคล็ดด้วยการบริจาคเลือดหรือทำฟัน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเรื่องที่ต้องระวังคือปัญหาต่างๆที่ค้างคาเอาไว้จะประดังประดาเข้ามาพร้อมกันอีกครั้งให้คุณต้องแก้แต่ก็แก้ไม่ตกเพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายปัจจัยทั้งงานทั้งเงินธุรกิจทำสมาธิแก้ทีละเรื่องถึงไม่หมดแต่ก็เคลียร์ได้บ้างก็ยังเบาใจได้เรื่องที่ดีของชาวราศีตุลถ้าคุณเป็นที่มีความรักกำลังใจจากคนรักหรือคนที่อยู่ด้วยจะฮิวใจคุณให้มีกำลังใจและหาทางออกได้อย่างรวดเร็วแก้เคล็ดด้วยการทำบุญถวายสังฆทาน ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษเรื่องที่ต้องระวังคือความวุ่นวายหลังบ้านปัญหาระบบต่างๆที่คุณไม่สามารถจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้ามาแก้ปัญหาเช่นปัญหาซอฟต์แวร์ปัญหาการขนส่งเป็นต้นช่วงนี้ชาวราศีเมษที่ทำอะไรเทาๆเอาไว้อาจจะต้องระวังเรื่องแดงขึ้นมาและเป็นปัญหาบานปลายได้เรื่องที่ดีของชาวราศีเมษคือการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหนุนหลังดีเรียกได้ว่าแบ็คยังดีอยู่ทำให้เวลาเจออะไรใหญ่โตก็ยังบรรเทาให้กลายเป็นเรื่องเล็กๆได้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ